โยในครั้งนี้นะครับผมก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับการอัปเกรดผลและจะเป็นผลอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากผลใหม่ในครั้งนี้นะครับผมเราจะมาทำการอัปเกรดผลที่มีชื่อ T-Rex กันดีกว่าเว้ยคนดูกูยังไม่เคยลองเล่นเลยและกูก็มีอยู่ในตัวด้วย redeem เลยมาเลยนะครับผมมาเรามาลองใช้กันเลยดีกว่านะครับผมเลือกกันเลย T-Rex ยูอยู่ไหนมันจะอยู่ใกล้ๆแมมมอสเนี่ยโหไม่ใกล้ชิดกันเลยนี่เรียบร้อยกดใช้มาแล้ว T-Rex กูมีหางด้วยเฮ้ยลองตีเห็นมันบอกตีธรรมดาได้ เอ้ยแต่มันไม่ตึงเข้าคิสเนะว่ะ แต่คิดว่าน่าจะฟาร์มง่ายอยู่นะครับผมเพราะว่ามันมีเป็นแบบตีธรรมดาน่าจะง่ายอยู่โอเคนะครับผมไปเราไปเริ่มทำการอัปเกรดผล T-Rex กันเลยดีกว่า let's go เฮ้ยนี่มันลาน Lawa Bux มาพร้อมกับการกด game pass สุดคุ้มและระบบฟาร์มเกมสุดเฟี้ยวมีทั้ง Blox Fruits คิงสังกะสีและออสตาแบบได้ของเร็วเกินและยังมีระบบขาย Robux แบบ ID Pass ล่าต้องอายุ 14 วันขึ้นไปนะเจ๊ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิปเอาล่ะเราจะเริ่มจากการฟาร์มมอนพวกนี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ skill Z เป็นยังไง หาอะไรนะ <laughs> เฮ้ย skill Z แม่งแค่นี้เองเหรอวะเฮ้ยเราได้ skill X มาแล้วว่ะคนดู ขอดูหน่อย skill X อ๋อ skill นี่เหมือนจะต้องกดค้างปะพอเอาง่ายๆกูก็ดู spoil แล้วล่ะspoil ของ skill เนี้ยเพราะว่าคน T-Rex อะมันก็มาตั้งนานแล้วกูก็ต้องดู spoil หน่อยไหมล่ะ ขอดู skill X หน่อย อ๋อมันเป็นแบบอ๋อดูดเข้ามาอ๋อมันดูดได้ว้าวถือว่าดีถือว่าดีเฮ้ยเจ๋งอยู่แล้วก็ mastery นะครับผม max อยู่ที่300ก็โอเคตอนนี้90 มาร์แล้วนะจ๊ะ ดูดมกลิ่นปากกูเลยเอ้ย damage ค่อนข้างที่จะร้ายอยู่นะเนี่ย 3,200เมื่อกี้ damage อะเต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 เฮ้ยดูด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  โอ้โอ้แม่งลอยกันเดนสไกลเลย อ๋อวงกว้างอยู่นะครับผม skill Z นึกว่าไม่จะวงแบบเล็กๆเฮ้ยต่อมา skill C ว่ะนักล่าว่ะ skill C มันเป็นยังไง เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน skill ยังไม่ค่อยโหลดเดี๋ยว ขอทำ skill ใหม่แป๊บหนึ่งมา skill C skill C ชาร์จแล้วคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อะไรวะ ดูด พ่นกลิ่นปากยังเหม็นน่ะไหนขอดู skill C แบบเวอร์ชันไกลๆกันหน่อยละกันนะครับคนดู อ๋อมันมีเหมือนเป็นหัว T-Rex ด้วยตอนแรกกูก็งงว่าแบบอะไรว่ามันคืออะไรไม่เข้าใจ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งผลนี้นะครับผมไม่มีการสะสมหลอดด้วยรู้สึกว่าน่าจะเป็นหลอดแปลงร่างน่าจะใช่ชัวร์ confirm ปาบ อี skill ค่อนข้างที่จะ AOE อยู่นะไม่สั้นแล้วก็ไม่น่าเกลียดจนเกินไปอ่ะเนี่ย ไกลอยู่นะเว้ย ค่อนข้างไกลทำการย้ายเกาะกันดีกว่านะครับผมเราจะไปกันที่เกาะล่าสุดเลยนะขอหาก่อนผล portal โกแล้วมีเป็นผลถาวรไงค่อนข้างเจ๋งและเก่งมากอี เมื่อเป็นผลแล้วเราก็ไปทำการฟาร์มกันดีกว่านะครับคนดูจริงๆกูอยากฟาร์มกับบอสนะแต่ว่าบอสมันยังไม่เกิดอ่ะแล้วกูก็เสียดายด้วยนะครับผม Robux พอดีกูไม่รวยแล้วอ่ะรู้สึกว่าการฟันของคิซึเนะนะครับผมน่าจะตึงกว่านะการฟันของทีเล็กเนี่ยไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ถือว่าเฉยๆมากๆเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการฟันที่คล้ายๆเหมือนผลแสงเลยว่ะคนดูดูก่อนว่าการฟันหนึ่งครั้งมัน damage เท่าไหร่700ใช่เหมือนแสงเลยนะครับผมเหมือนผลแสงเลย damage เท่ากันประมาณนั้นนะเอ๊ะถ้าสมมุติเราไม่ได้อัพผลเนี่ยการตีธรรมดาของผลไม้ปีศาจไม่จะถือว่าแรงอยู่ป่าวะอาจจะไม่แรงก็ได้มั้งวิได้ candy ด้วยตอนนี้นะครับผมแม่งก็ยังมีกิจกรรมอยู่ต้อนรับปีใหม่ดูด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 แล้วก็พ่นกลิ่นปากไปนะฮะอย่างตึงอ่ะมอนเหม็นตายเลยผมอยากลองทำ bug ว่ะคนดูอยากลองดูแบบใช้เป็นผลพระใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็เอาเป็นผลทีเล็กตามมาอาจจะใช้ได้ก็ได้นะเดี๋ยวลองดูดีกว่า โอเคเรามาลองทำการทำบั๊กกันดีกว่านะครับคนดูขอหาก่อนผลพระกูอ่ะฮะและหลังจากนั้นเราก็ทำการแปลงร่างนะครับผม เอ้ยมันต้องได้สิมันต้องได้สิ ไม่ได้ว่ะคนดูใช้ไม่ได้มันต้องมีวิธีทางหนึ่งหน้าที่เราจะต้องทำได้ ไม่ได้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 
A few moments later.
ได้ก็คือไม่ได้เอาเป็นว่ามันก็ไม่ได้นะฮะมันน่าจะทำบั๊กอะไรอย่างนี้ไม่น่าได้แล้วเพราะผมจำได้นะครับผมว่าการทำบั๊กเนี่ยมันก็คือการกดรัวๆนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยถ้ามันทำไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะใช่ครับผมเขาแก้บั๊กไงเดี๋ยวนะทุกการโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มหลอดให้เราด้วยนี่หว่าคนดูว้าวคล้ายคิซึเนะเลยนะและการเพิ่มหลอดก็ easy เลยนะสิมันจะไม่เหมือนผลมังกรนะครับผมคนดูคือไอ้ผลมังกรนะครับผมไอ้หลอดเนี่ยเวลาเราโจมตีใช่ไหมแม่งก็จะไม่เพิ่มเว้ยรออย่างเดียวอ่ะดูดมา ดูดม้วนมา150มาแล้วคนดูฟาร์มมาตอนนี้ก็คือ182มาร์ถือว่าเยอะมากเลยนะจุดๆนี้ใกล้จะ200มาร์แล้วว่ะคนดูกูอยากตีบอสว่ะคือกูอยากตีบอสเอาง่ายๆไม่อยากตีพวกบอสปัญญาอ่อนพวกนี้เว้ยตอนนี้ผมอยากตีบอสเว้ยคนดูดังนั้นผมจะทำการ AFK ก่อนให้บอสแม่งเกิดนะฮะหลังจากบอสเกิดแล้วเรากูค่อยไปตีเว้ยคนดูเพราะตอนนี้กูตีบอสแล้วกูเบื่อมากมอนแม่งน่าเบื่อจัดเลยว่ะรอตีบอสเว้ย หลังจากที่ผมรอมาประมาณ10ล้านปีได้นะครับผมโอ้รอจนแบบว่าไดโนเสาร์แม่งสูญพันธุ์กันไปหมดเลยเว้ยคนดูบอสช้างก็เกิดมาแล้วสวยเลยกูจะโจมตีมึงเดี๋ยวนี้แหละกูแค้นมึงมากดูดดมกลิ่นปากกูไป กู damage เยอะมากเลยนะเนี่ยตีเราตีธรรมดานะครับผมคนดูเอ้กูเปิดอึดด้วยแล้วกูตีธรรมดาละ ว้าวแลกกันไปแลกกันโจมตีเอามีดมาคนละเล่มแล้วก็แลกกันไปตีหน่อยครับเป็น dummy ให้กูหน่อย please รู้สึกว่าการตีแม่งห่วยมากเลยว่ะคนดูการตีแม่งแบบโคตรห่วยห่วยกว่าคิซึเนะเยอะเลยว่ะแน่นอนก็คิซึเนะแม่งแพงกว่าถ้าคิซึเนะห่วยกว่าก็ไปทบทวนตัวเองด้วยโจมตี และตายแล้วก็ตายสักทีโจมตีและตายสักทีสวยโอ้200มาแล้วพอดีเลย skill นี้นะครับผม skill ที่เราได้มานะฮะนั่นก็คือ skill F นั่นเอง skill นี้เป็นยังไงโอ้ชาร์จได้ด้วย คล้ายช้างเลยแม่งคือช้างผลช้างแต่ผลช้างแม่งไกลกว่านะครับผมแถมชาร์จได้ด้วยเอ้ยหรือว่าอันนี้แม่งสามารถชาร์จได้วะต้องลองดูสักหน่อย ชาร์จได้ไหมชาร์จได้ไหมไม่ได้ครับผมโอเคเราต้องมาดูในเรื่องของ damage นะฮะว่า damage เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะผมคิดว่า damage น่าจะตึงโพดพอสมควรมาเลยกับบอสที่มีชื่อว่าเอ้ยบอสอะไรวะ
ลองมา
skill อะไรอะทำอะไรไม่เห็นโดนกูเลย ไม่โดนกูนะจ๊ะไม่โดนนะจ๊ะและ skill เมื่อกี้กูก็ไม่โดนด้วยจ้า damage ไม่ขึ้นอีฟัน ฟันหน้าแหกผมคิดว่าผลไหนนะครับผมที่แม่งมีการโจมตีอย่างเงี้ยแม่งเป็นผลที่ฟาร์มง่ายมากที่สุดแล้วคนดูเช่นผลนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็มีบอสอีกตัวหนึ่งบอส Beautiful Pirate ไม่รู้เกิดหรือยังนะแต่เดาว่าน่าจะเกิดแล้วเว้ยคนดูไม่เกิดแม่งเอ้ยยังไม่เกิดว่ะคนดูดังนั้นนะครับผมเราก็จะไปตีบอสตัวอื่นก่อนนั่นเองไอ้เจ้า Beautiful Pirate ขอเชือดหน้ามึงทีดิเฮ้ยมึงรู้จักไดโนเสาร์ป่ะหรือรู้จักแค่ความรักอย่างเดียวดูมานี่เร็ว <coughs> เหี้ยไอจริงเลยหายไปไหนวะอ๋อกระเด็นมาสักไกลเชียว damage ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เลยนะเนี่ย damage ไม่แย่เลยใช่ไหมล่ะ เอ้ยทำไมกูตีบอส Beautiful Pirate แล้วแม่งแบบทำ damage กับตัวกูเยอะมากเลยวะฮะบอสช้างยังไม่ทำเยอะขนาดนี้นะเว้ยฮัลโหลไม่ได้การละผมว่ามันชักไม่ใช่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กูขังแม่งอยู่ในนี้แหละกูไม่ได้โดนขังอยู่กับมึงแต่มึงต่างหากที่โดนขังอยู่กับกู ดูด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 ตูม สวยตายเรียบร้อยนะฮะเราจะทำการย้ายเกาะโดยใช้ผล portal นั่นเองไว้คนดูเพราะว่ากูไม่อยากขับเรือเสียเวลานะครับผมเรามีผลถาวรนะเราก็ปรับสลับอะไรกันไว้ได้เลยและ skill แม่งรี cooldown เอาล่ะเราจะไปกันที่เกาะพอตสวยงามมากครับอ่าฮะบอสโตนมานี่เร็ว come on dude เจอ combo กูเข้าไป combo แทบตาย damage 15,000โอ้เหมือน skill F แม่งไม่มี damage เหรอวะฮะใช่เหรอ skill F ไม่มี damage เหรอเป็นไปไม่ได้เมื่อกี้ damage มันขึ้นอยู่นี่ไหนขอดู damage ของ skill F หน่อยสิ3,000เห็นไหมมันมี damage กูหลอนไงอีพุ่งอ๋อนี่มันไม่โดนเฮ้ยดูด ดูดมันนี่เร็ว แต่ว่า skill ค่อนข้างไกลอยู่นะถึงแม้เราจะดูดไม่โดนแต่ว่า skill ค่อนข้างดีอี ตายซะ ตาย ตายเรียบร้อยแล้วเราก็อยู่กันกับเกาะต้นไม้ใหญ่เกรททีนั่นเองเกาะต้นไม้เดย์เฮ้ยใครแม่งมายุ่งกับบอสกูว่าทำไมบอสกูไปอยู่ตรงนั้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่สินะคำสาปของ Blox Fruits อย่าเล่น Blox Fruits ตอนตี 3อ่ะใช่ไหมหลอนตีธรรมดาแบบอัดมุมเลยแล้วกันนะครับคนดูผมจะทำการอัดมุมแบบนี้ไปเลย ไอ้ติด bug ด้วยโชคดีแม่งได้บล็อกกิโลดันกูขึ้นมาคนเลยว้าวอุกกาบาตนี่สินะที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ฟันใกล้ตายแล้วฟัน อีกนิดเดียวสวยและก็ต่อกันด้วยบอสบิ๊กมัมนะครับคนดูบอสตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ากระจอก เปิดเลยเปิดก่อนได้เปรียบเว้ยฟันต่อเราจะเปิดหาที่สังเกตด้วยนะครับผม แม่งเอ้ยเปิดก็ไม่ได้ช่วยเลยว่ะนี่เปิดเผาปลาดีกว่าน่าจะตึงมากกว่า น่าเห็นไหมตึงจริงๆด้วยอุ้ยพ่นกลิ่นปากไม่โดนไม่นะกลิ่นปากอันบริสุทธิ์ของกู โอ้โอ้ ไม่ตัวไฟลุกเลยใกล้ตายแล้วสินะ ว้าวว้าวกูเนี่ยแหละกูโอ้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 อ่าฮ่าโดนยิงกลางอกก็ไม่เป็นอะไรคนอะไรมันเก่งขนาดนี้เพราะมันมีเผ่าปลายังไงล่ะผมขออนุญาตดูดเลือดแป๊บ ดูดไม่โดนนะฮะดูดไม่โดน โอ้โอ้ชิบหายแล้วขอดูดเลือดหน่อยสวยครับฟื้นชีวิตได้เลยอ่ะซดเลือดที ดูดเลือดอีกรอบนึงโอ้โหดูดเลือดสู้ดูดเลือดสู้ตาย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 แล้วสวย ในตอนนี้นะครับผมก็ไม่เหลือบอสอะไรให้กูตีแล้วนะฮะดังนั้นเราก็ทำการกลับกันเดี๋ยวนะมันยังเหลือ Beautiful Pirate อยู่นี่หว่า Beautiful Pirate จ๋ากูมาแล้วคิดว่ากูไหวไหมไหวครับผมเฮ้ยเกิดโอ้โหมันยังไม่เกิดดีกว่าวะมันเกิดนานอย่างนี้วะคุณดูฮะ Beautiful Pirate มันเกิดนานมากดังนั้นนะฮะเราก็จะทำการกลับมากันที่เกาะนี้แล้วก็ฟาร์มพวกมอนพวกนี้กันไปเลยบอกเลยฮะว่าตอนนี้ฟาร์มง่ายแล้วนะผมมันเราเยอะมากแล้วด้วยแถม skill เราก็มีให้ใช้แบบค่อนข้างเยอะ ตั้ง4 skill เลยเนี่ยเฮ้ยเอ้ยดูดมอนเมื่อกี้นะครับผมรู้สึกว่ามีข้อสงสัยอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่า skill F เนี่ยมันน่าจะพุ่งได้ไกลมากกว่านี้เว้ย ก็ไกลอยู่นี่หว่าหรือเปล่าวะเอ้ยแล้วเมื่อกี้มันสามารถจับมอนได้หรือเปล่าวะเนี่ยเมื่อกี้คุณว่าแบบ มันเหมือนมีมอนอะไรตามกูมาไม่มีครับกูมโนเองใกล้ที่จะเป็นไดโนเสาร์แปลงร่างแล้วมา296แล้วจ้า297เราจะทำการตีมอนแบบเป็นกลุ่มเลยนะฮะเราจะได้เลเวลขึ้นแบบพร้อมๆกันโอเคทำการตี สวย300 300กูเย้300มาเป็นที่เรียบร้อยได้เวลาแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเองแปลงร่างเลย ค่อนข้างเท่ค่อนข้างเท่แถมติดสัญลักษณ์ไดโนเสาร์ด้วยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม งำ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  ไหนขอดู skill หน่อยสิ แล้ว skill C อะ งำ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  โอ้นี่คือสาเหตุทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์นั่นเองไอสัญลักษณ์บนหัวไดโนเสาร์มันคืออะไรวะฮะ คืออะไรวะมันคือสัญลักษณ์อะไรทำอะไรได้อ๋อเหมือนแบบว่าจะโดนติดโจมตีไปเรื่อยๆเหรอวะอ๋อน่าจะใช่นะครับคนดูเหมือน damage มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ไม่อะไม่เพิ่มอะกูมโนไปเองอ๋อหลังจากที่เราใช้ skill นะครับผมเห็นไหมว่ามันจะมีการติดด้วยนะครับผมติดการฟันอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมมันมีติดการฟันด้วยเว้ยคนดูซึ่งดีซึ่งดีนี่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 เห็นไหมมันจะมีการติดฟันเว้ยโอ้เป็นผลหนึ่งนะที่ damage น่าจะเยอะมากๆเลยนะเนี่ยแล้วรู้สึกว่าการเป็นไดโนเสาร์เนี่ยครับผมกระโดดสูงมากนะฮะ ไดโนเสาร์อะไรกระโดดสูงได้ขนาดนี้บ้าบอเปล่าลงมาไม่มีระเบิดอะไรเลยโอ้ยชอบว่ะคนดูเท่เหลือเกินผมชอบ skill C มากเลยนะ skill C ไม่เป็นอย่างเงี้ย เชือดทิ้งอ่ะเหมือนหมาที่เลี้ยงเลยโอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ก่อนละกันใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับในครั้งนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่ครั้งหน้า see you again นะจ๊ะบ๊ายบายกับผลทีเล็กนะฮะ